เวลาที่นึกถึงสุนัข หลายคนอาจนึกถึงเพื่อนสี่ขาผู้ซื่อสัตย์ที่มักจะนอนกางพุงเฝ้าหน้าบ้าน หรือวิ่งเล่นคาบลูกบอลที่ข้างสนาม แต่ที่จริงแล้วสุนัขเหล่านี้มีพลังวิเศษซ่อนอยู่ เมื่อใครๆก็คิดว่านักบำบัดต้องใส่แค่ชุดกาว แต่พวกเขาเหล่านี้คือนักบำบัดสี่ขาที่ใครๆก็รัก เพราะนี่คือโครงการ Therapy Dog Team ที่ถือกำเนิดขึ้นในปี พ.ศ. 2563 โดยมีภารกิจหลักในการสร้างทีม ที่เจ้าของและสุนัขจะได้ร่วมฝึกฝนการเยียวยาผู้ป่วย ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆไปกับน้องหมานั่นเอง
จุดเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าเป็นจากประสบการณ์ส่วนตัวที่คุณย่าป่วยเป็นสโตรกคุณย่ามักจะมีสุนัขของแกนั่งดื่มชาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้วันนั้นเราเอาสุนัข มาวางบนตักแกปรากฏว่าแกมองสุนัขปกติเนี่ยแกไม่มี interact กับคนแล้วนะคะเอาหน้าไปใกล้กันมากๆอย่างเงี้ยแกก็ไม่สนใจมองข้ามไปแต่ปรากฏว่ามีสุนัขแกสนใจสุนัขคราวนี้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ทำไมแบบแกอยู่ดีสนใจสุนัขแต่ช่วงนั้นก็เป็นเหตุบังเอิญเหมือนกันว่าอยู่ดีเราไปเปิดเจอ article หนึ่งที่พูดถึงเรื่องของ pet therapy ก็เลยเฮ้ยอยากจะเอามันมา support คุณย่า
จึงเป็นที่มาในการเริ่มศึกษาหลักสูตรการบำบัดด้วยสุนัขจากสวิตเซอร์แลนด์ และนำแนวคิดนี้มาพัฒนาให้เหมาะกับสังคมไทย และด้วยการร่วมมือจากนักวิชาการหลากหลายหน่วยงานเช่น กระทรวงพัฒนาสังคม โรงพยาบาลศรีธัญญา มูลนิธิช่วยคนตาบอด และมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวก โดยใช้เวลาพัฒนาหลักสูตรทั้งหมด 6 เดือน
สุนัขบำบัดทุกตัวค่ะถูกฝึกมาให้อดทนต่อความเจ็บปวดได้ในระดับหนึ่ง อย่างเช่น บางทีมีคนจับก้นแรงๆ หรือว่ามีคนแบบแอบเอาหวีเคาะหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็พอจะทนความเจ็บปวดตรงนั้นได้ด้วย แต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของด้วยนะคะ ที่จะต้องคอยควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นด้วย อย่างที่บอกค่ะว่าเราต้องทำงานกันเป็นทีม คือเราจะเป็นคนที่คอย lead ว่า คนที่เข้า session กับเราเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้น้องอ่ะสบายตัวที่สุด แล้วก็กิจกรรมนั้นดำเนินไปได้จนมันสิ้นสุดไปอะค่ะข้อสำคัญเลยคือเรากับน้องอะค่ะ ต้องค่อนข้างมี relationship หรือมี bonding ที่แบบแน่นมากๆ เขาต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราพยายามจะต้องการให้เขาทำเนี่ยคืออะไร ทุกๆอย่างมันจะต้องมีการฝึกซ้อมหรือทำเป็นกิจวัตรประจำวันแทรกซึมเข้าไปอยู่แล้ว โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขามาคือเขาต้องมาแบบต้องมาทำงานหรือว่าต้องมากดดันแต่ให้เขามีความรู้สึกว่าเขาได้มาสนุกกับคนอื่น โดยที่มีเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมอันนั้นด้วย เขาจะได้รู้สึกว่าแต่ละครั้งที่เขามาทำ session บำบัดอะค่ะ เขาได้เล่นแล้วเขาก็ได้รางวัลด้วย
ซึ่งปัจจุบันมีสุนัขที่ผ่านการฝึกฝนทั้งหมด 40 ทีม โดยหลักสูตรนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพียงแค่การฝึกสุนัขแสนรู้เพียงเท่านั้น แต่ผสมผสานไปกับการฝึกเจ้าของด้วย เพื่อให้ทั้งคนและหมาทำงานเป็นทีม เพื่อความเข้าใจพฤติกรรมของกันและกัน และเรียนรู้จังหวะการเข้าใกล้ผู้ป่วยนั่นเอง ซึ่งเกณฑ์การคัดเลือกสุนัขก็คือ น้องหมาที่มีบุคลิกชอบการปฏิสัมพันธ์ ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งรอบตัว ไม่โจมตีคนและสุนัขด้วยกัน โดยไม่จำเป็นต้องมีบุคลิกที่เรียบร้อย เพราะในบางครั้งพลังงานสนุกๆที่น้องหมาส่งออกมา ก็สามารถเยียวยาผู้ป่วยได้เช่นกัน ในขั้นตอนการบำบัด ทีมสุนัขจะถูกจับคู่ให้เหมาะกับลักษณะของผู้ป่วย ทั้งในแง่บุคลิกภาพและประวัติ ผ่านการประเมินจากแพทย์ ซึ่งรูปแบบการบำบัดจะถูกออกแบบไปตามแต่ละบุคคล และตามเป้าหมายที่แพทย์ได้ตั้งไว้นั่นเอง เช่น กิจกรรมผู้สูงอายุจูงน้องหมาไปช้อปปิ้งจำลอง ผ่านการจำลองหยิบของใส่ถุง ใส่ตะกร้า เพื่อกระตุ้นให้ผู้ป่วยได้ทำกิจกรรมที่คุ้นเคย ทั้งการแยกสี การแยกชนิดของสิ่งของไปพร้อมๆกับน้องหมา และกิจกรรมสำหรับเด็กพิเศษ เช่น การหวีขน แปรงฟัน หรือติดสติกเกอร์น้องหมา ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้น้ำหนักมือของตัวเอง และช่วยสร้างความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และความใจเย็นที่มากขึ้น ปัจจุบัน โครงการ Therapy Dog Thailand จะมีการเปิดอบรมเพียงปีละ1รุ่นเท่านั้น
ขั้นตอนในการที่จะเข้ามาอบรมใช่ไหมคะก็คือว่าสมมุติสนใจเนี่ยอันดับแรกคือไม่ต้องกังวลเรื่องสุนัข สุนัขไม่ได้ต้องเก่งเพราะว่าในทีมเราอ่ะมีสุนัขไม่เดินเลย <laughs> แต่กินเก่ง <laughs> กินเก่งกินอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือว่าหลักๆคือสุนัขไม่กัดคนไม่กัดสุนัขอันนี้อันดับแรกอายุสุนัขตั้งแต่1ขวบประมาณ1ขวบไม่เกิน1ขวบครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนถึงไม่เกิน7ปี ก็วันนี้สำหรับผู้เลี้ยงสุนัขที่บ้านนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าอันดับแรกอ่ะอยากที่จะให้ทุกๆคนรู้จักสุนัขของตัวเองก่อน มีความสัมพันธ์มี relationship สร้าง bonding ที่ดีกับสุนัขของตัวเองสิ่งสำคัญก็คืออยากให้รู้จักเขาก็คือต้องฝึกเขาพอฝึกเขาปุ๊บเราจะเลี้ยงสุนัขสนุกขึ้นเพราะว่าเราจะเห็นพัฒนาการของเขาค่ะพอเราเห็นพัฒนาการของเขาเราสนุกกับการเลี้ยงเขามันอยากทำให้เราไปทำอะไรอะไรอะไรต่อกับเขามากมายแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปทำประโยชน์ต่อไปนะคะ เมื่อเราคลิกกันแล้วหลังจากนั้นน่ะเขารู้จักเรามากขึ้นเรารู้จักกันมากขึ้นความเชื่อมโยงตรงนี้มันไม่ต้อง ผูกติดกันตลอดเวลาเขาจะไม่ได้ต้องการเราตลอดเวลาเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นหัวใจอันหนึ่งสำหรับท่านที่อยากที่จะเข้ามาอบรมในโครงการนะคะหรือก็เข้ามาเป็นทีมสุนัขบำบัดแห่งประเทศไทยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ @tdogT นะคะหรือโครงการสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทยก็ตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะสามารถ search เป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ
ปัจจุบัน Therapy Dog Team จะมีการเปิดอบรมปีละ1รุ่น เพราะนี่คือเหตุผลอันยิ่งใหญ่ที่สุนัขอยู่คู่กับพวกเรา บนโลกใบนี้ที่ผู้คนต่างต้องการการเยียวยา บางครั้งการรักษาที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนที่มองเราด้วยความเข้าใจ และอยู่ข้างกันด้วยความรักนั่นเอง